ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้เรามาอยู่ในแบบ Arena Tower Defense อย่างเช่นเคยนะก็วันนี้เราจะมาเขาเรียกว่า ซ้อมพิธีผ่าน Grandmaster อีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าคลิป Grandmaster ของ ด่าน Alpha road นะฮะไม่ใช่ด่านเขาเรียกว่าด่านอื่นนะ โอเคนะก็เป็นด่าน Alpha road นะฮะซึ่งก็มีค่อนข้างหลายคนขอมาให้ทำเมื่อนานมาแล้วนะแต่แต่ว่าก็เพิ่งมาทำตอนนี้นะก็บอกก่อนนะว่าการผ่าน Grandmaster ในด่าน Alpha road ถ้าเกิดคุณหวังอยากจะได้ Reaper มันไม่ได้นะก็คือ คุณเงื่อนไขของ Reaper คือคุณคือคุณต้องผ่าน Grandmaster ในด่านปานกลางขึ้นไปนะส่วน ด่านเออ Alpha Road มันเป็นด่านง่ายนะคุณก็จะไม่ได้นะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้บอกไว้ก่อนนะก็อันนี้ก็สำหรับใครที่แบบอยากจะฟาร์มเงินหรือว่าอยากจะแบบซ้อมลง Grandmaster เผื่อจะไปลงด่านปานกลางนะก็สามารถมาซ้อมกันได้นะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ จัดเซตกันเลยนะก็เซตที่ผมเอาไปในคลิปนะก็ตัวแรกนะ Ruby Queen ฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะนั่นก็คือ Gunner นะฮะตัวต่อไปก็คือ Bomber นะแล้วก็ Beacon นะฮะแล้วก็ Hitman นะฮะโอเคนะทวนอีกทีนะก็ตัวแรกนะก็คือ Ruby Queen เป็น Guardian ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะนั่นก็คือ Gunner นะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะคือ Laura ราคา สองพัน Seed Curse นะฮะตัวต่อไปนะฮะนั่นก็คือ Beacon ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Hitman เฮโซอย่างนี้นะฮะก็มีเพียงห้าตัวเท่านั้นในเซตนี้นะ โอเคนะก็มีประมาณนี้สำหรับเซตของเรานะฮะก็เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าเข้าไปสู่ในเกมให้ดูกันเลยนะฮะก็อัดเมื่อเมื่อเช้านะในคลิปนะ แล้วก็มาพากย์ทีหลังนะก็เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะฮะสำหรับในคลิปนะ โอเคแล้วก็เข้า map มาแล้วก็มาวาง Ruby Queen อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วจากนั้นนะฮะก็ เดี๋ยวผมก็จะวาง Hitman ข้างหลัง Ruby Queen แบบนี้นะฮะก็ นี่ฮะวางเรียบร้อยนะก็วางอยู่ในมุมตามที่เห็นเลยนะฮะ ซึ่งก็ให้อัปเกรด Hitman นะให้กลายเป็นเลเวลห้าเลยนะฮะซึ่งช่วงนี้ช่วงแรกของต้นต้นต้นเกมก็ให้วาง Hitman เลเวลห้าไปเรื่อยๆนะก็ วางแล้วก็อัปเกรดเลเวลห้าแล้วก็วางตัวใหม่อัปเกรดเลเวลห้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ โอเคนะก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมากผมก็รอเงินอัพเลเวลห้าไปนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ Hitman เลเวลห้าเขาเรียกว่าตัวแรกมาแล้วนะก็เดี๋ยวเราก็จะไปวาง Hitman อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ดูมันยิงไปก่อนนะแล้วก็รอเงิน สี่ร้อยยี่สิบ นะสำหรับการวาง Hitman ตัวต่อไปนะฮะ โอเคแล้วก็มาวาง Hitman ข้างข้างๆ Ruby Queen แบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องวาง Hitman ไปเหมือนผมก็ได้นะก็วางไงก็ได้แหละ โอเคแล้วก็ให้มันวางแบบว่ามุมดีๆแล้วกันนะฮะก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ เขาเรียกว่าอัปเกรด Hitman ตัวที่สองนะกลายเป็นเลเวลห้านะฮะเดี๋ยวเราก็จะวางตัวที่สามตัวที่สี่ต่อๆกันไปนะฮะ โอเคนะ ซึ่งหลังจากที่เราวาง Hitman level ห้ามาประมาณ ห้า ตัวแล้วนะฮะ ก็ ให้มาวางลอร่าอยู่ตรงหัวอยู่ตรงมุมตรงนี้นะฮะ แล้วก็อัปเกรดลอร่าไปเลเวลสามนะฮะ เพื่ออะไรนะก็คือ เออตอนนี้พวกตัวเขาเรียกว่าตัวเหล็กเริ่มมาแล้วนะฮะ ก็เราจะเอาลอร่ามาตีตัวเหล็กนะฮะ ให้เออเหล็กมันเลือดน้อยๆ แล้วก็ Hitman เราจะได้เสกให้หายไปได้นะ ก็ แค่มาเขาเรียกว่าตีตัวเหล็กเฉยๆก็ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรเยอะนะ แค่แค่อัปเกรดเลเวลสามมาแล้วก็ปล่อยมันก็พอนะฮะ แล้วจากนั้นนะพออัปเกรดเลเวลสามเสร็จแล้วก็ ให้มาทำ Hitman เพิ่มนะฮะ ก็ ผมก็จะมาเลือกวาง Hitman ตรงข้างหน้านะฮะ เพื่อที่จะเออทำมุมดีๆนะ โอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะ เพราะว่าตรงข้างหน้ามันจะค่อนข้างจะเออยิงยิงได้เยอะกว่านะ โอเคแล้วก็ตอนนี้ก็ทำ Hitman level ห้าไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเคนะก็อธิบายเพิ่มเติมมาโดย Hitman นะฮะจะเป็นตัวที่ทั้งเป็นตัวโจมตีแล้วก็ตัวให้เงินนะเราจะเอามาใช้แทนฟาร์มนะ เราก็เลยต้องวางเยอะๆหน่อยนะ ซึ่งก็ตอนนี้ Void Guardian ออกมาแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ตอนนี้ก็แนะนำให้ปรับเอ่อ ลอร่าให้กลายให้เป้าหมายกลายเป็น Strongest นะก็คือแบบว่าตีตัวที่เลือดเยอะสุด แต่ว่าไม่ต้อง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 ปรับก็ได้นะ ผมแค่ปรับเพราะว่าไม่งั้นลอร่ามันจะไปตีพวกลูกน้องที่มันโดน Hitman เสกหายอยู่แล้วเนี่ยทำให้ลอร่ามันตีฟรีนะ ก็ให้มันเล็งมาหาบอสนะ แล้วก็เรียบร้อยนะสำหรับ Void Guardian นะฮะ โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรมากให้เราวาง Hitman แนวหน้าตรงนี้นะ ประมาณ เออประมาณ เก้า ตัวได้นะฮะก็เนี่ยก็วางมาประมาณ สาม แถวสามตัวสาม สามแถวแล้วก็แถวละสามตัวนะ โอเคนะก็หลังจากที่เราได้ Hitman นะประมาณเออประมาณข้างหน้า เก้า ตัวข้างหลัง ห้า ตัวก็ประมาณ สิบสี่ ตัวพอดีนะฮะก็ หลังจากนั้นนะฮะก็คือ wave ห้าสิบนะฮะให้เออเก็บตังค์นะฮะก็เก็บตังค์อัพลอร่านะให้กลายเป็นเลเวลหกนะฮะก็นี่ฮะก็อัปเกรดเลเวลสี่มาแล้วก็รอเงินอีก สามหมื่น อัพไปเลเวลห้าแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะอัพไปเลเวลหกใช้เงินอีก เจ็ดหมื่น ฮะ โอเคแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะก็รอเงินไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะเงินเราไม่พอ เจ็ดหมื่น นะ ก็ให้ขาย Hitman ทิ้งนะฮะตอน wave หกสิบ นะ พอ wave หกสิบ ให้ขาย Hitman ทิ้งให้เงินอัพพออัพลอร่านะ แล้วก็อัพลอร่ามานะ โอเคนะเรียบร้อยนะบอสตายแน่นอนฮะ แล้วก็หลังจากนี้นะฮะหลังจาก wave นี้นะก็ให้เขาเรียกว่าวาง Hitman spam level ห้าไปเรื่อยๆ จนถึง wave เจ็ดสิบ นะฮะ ก็คือวาง Hitman ให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะฮะ จนถึง wave เจ็ดสิบนะ สำหรับเลเวลห้านะ แล้วก็เรียบร้อยนะบอสตายนะ เพราะว่าลอร่า damage หนักมากๆนะ ก็บอสไม่รอดนะฮะ โอเคแล้วก็ spam Hitman ไปจนถึง wave เจ็ดสิบ ตามนั้นนะฮะ โอเคนะหลังจากที่เรา spam Hitman มาจนถึง wave เจ็ดสิบ แล้วนะฮะก็ให้เราเก็บเงิน สามหมื่น นะเพื่อทำ Hitman ตัวหนึ่งนะให้กลายเป็นเลเวลหกนะฮะเพื่อที่จะทำให้ Hitman ตัวอื่นนะสามารถ drop เงินให้เราได้มากขึ้นอีกนะฮะก็ตอนนี้ก็พูดง่ายๆนะก็คือเก็บเงิน สามหมื่น อัพ Hitman เลเวลหกสักตัวหนึ่งนะตัวไหนก็ได้นะฮะ โอเคนะหลังจากที่เราได้ Hitman เลเวลหกมาหนึ่งตัวเรียบร้อยนะฮะก็ให้เออกด skill ด้วยนะให้ให้เวให้กด skill ตอนเวลาบอสออกมานะพวกบอสแบบว่า บอสตัวตัวแบบว่า พวกตัวฟ้าเมื่อกี้ก็คือมันจะทำให้มัน drop เงินมากขึ้นคูณสิบนะสำหรับพวกบอสที่โดนโดน skill Hitman ไปนะฮะ ก็มันจะเป็นอะไรที่หาเงินดีฮะซึ่งช่วงนี้ผมก็กำลังหาที่วาง gunner อยู่นะฮะ ผมจะวาง gunner level ห้า สองตัวนะโอเคนะผมก็เลือกที่วางนี้ขาย Hitman ตัวเก่าทิ้งนะแล้วก็พยายามมาวางมุมนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณวางไม่ไหวจริงๆก็ให้ขาย Hitman เปิดทางแล้วก็ค่อยวางนะ โอเคแล้วก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะทำ gunner level ห้านะฮะเป็น เลเวลห้า สองตัวนะแล้วก็ทำ beacon level สี่อีกหนึ่งอันนะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็รอเงินแล้วก็เขาเรียกว่ารอกด skill Hitman ตอนที่แบบมันมีพวกตัวใหญ่ออกมานะ โอเคนะทำ beacon level สี่หนึ่งอันแล้วก็ gunner level ห้า สองตัวนะฮะแล้วจากนั้นก็ รอบอสเดินมานะฮะก็ถ้าเกิดเออเงินอัพไม่พอก็ให้ขาย Hitman level ห้าบางตัวทิ้งนะฮะโอเคแล้วก็หลังจากที่บอสเข้าระยะของลอร่าก็ให้กด beacon ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งค่อนค่อนข้างจะ lag นะก็แนะนำให้ปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ซึ่งบอสก็ไม่น่าจะรอดได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็รอ beacon เก่าหมดนะฮะ ก็ดูยังไงนะ ก็ดูตรงวงรอบๆตัวของตัวของตัวละครเรานะ มันจะมีวงสีม่วงอยู่เวลาโดน beacon buff นะ ถ้าเกิด beacon หมดมันก็จะหายนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะขาย Hitman level หกทิ้ง แล้วก็ขาย beacon เก่าทิ้งนะ แล้วก็มาวาง beacon ใหม่แล้วก็อัปเกรดมานะฮะ แล้วจากนั้นผมก็จะเตรียมกด skill อีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะเออเป็นเขาเรียกว่า double beacon นะ ก็ทำให้สามารถกด skill beacon ได้แทบจะทันทีหลังจากที่ beacon เก่าหมดนะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับ บอสรูบี้นะฮะ โอเคนะก็ตอนนี้ผมก็ไปอัพ Hitman level หกอีกเขาเรียกว่าไปซ่อมนะฮะ แล้วก็ไปซ่อมเขาเรียกว่าจุดที่ผมผมผมลบตัวเมื่อกี้ไปนะฮะก็เรียบร้อยนะก็เลเวลหกมีเหมือนเดิม แล้วก็ Hitman กลับมาเหมือนเดิมนะฮะโอเคนะก็หลังจากนี้นะฮะก็คือให้ทุกคนนะก็เรียกว่าเดี๋ยวเราจะทำ Gunner เยอะๆนะฮะก็ตอนนี้ให้เออโฟกัสที่ Hitman นะฮะก็ให้กด skill Hitman นะฮะก็ต่อเมื่อเนี่ยมีพวกบอสเนี่ยบอสติดเกาะออกมาเนี่ยเห็นไหมไอ้สีไอ้สีม่วงเนี่ยสีม่วงสีสีฟ้าเนี่ยก็ให้กดเวลามันออกมานะมันจะทำให้มัน drop เงินมากขึ้นสิบเท่าและเงินเราจะเยอะขึ้นมากๆนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ให้เออกด Hitman ไปเรื่อยๆเวลามีพวกตัวอื่นๆออกมานะแล้วก็เก็บเงิน สองแสนห้าหมื่น นะเพื่อที่เราจะเขาเรียกว่าทำ Gunner level หกกันนะฮะโอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้ Gunner level หกมาแล้วนะ ก็จากนี้นะก็ให้เขาเรียกว่ามา spam Gunner level ห้าเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำ Gunner level ห้าเยอะๆนะฮะ ก็ขาย Hitman ตรงข้างๆ Ruby Queen ทิ้งให้หมดเลยก็ได้นะฮะ แล้วก็เก็บเงินนะฮะทำ Gunner level ห้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ก่อน wave หนึ่งร้อยนะฮะ ผมจะทำประมาณเออแปดถึงเก้าตัวนะสำหรับ Gunner level ห้านะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็กดก็กด skill Hitman แล้วก็รอเงินไปนะฮะแล้วก็อัพ Gunner level ห้าไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะหลังจากที่เราได้ Gunner level ห้าประมาณเจ็ดตัวนะฮะก็เราจะมาวาง beacon กันนะฮะก็ให้วาง beacon มาอย่างนี้นะแล้วก็อัปเกรด beacon นะให้กลายเป็นเลเวลหกให้กลายเป็นเลเวลห้านะฮะซึ่งเออผมขายทิ้งไปตอนเออตอน wave แปดสิบเอ็ดนะเพื่อทำ Hitman นะฮะโอเคแล้วก็เราให้อัพเลเวลตันมานะสำหรับ beacon แล้วก็กด skill ไปนะฮะแล้วจากนี้นะฮะก็ให้ขาย Hitman ให้มากสุดแนะนำให้ขายหมดเลยก็ได้นะก็มาวาง Gunner เพิ่มก็ได้ แต่ตอนนี้ผมก็จะเขาเรียกว่ากด beacon ไปเรื่อยๆนะผมจะกดสลับนะฮะก็คือการที่รอ ulti หมดนะ beacon อันหลักก็คือเป็นอันเลเวลตันรอเลเวลตันหมดนะฮะก็เนี่ยพอระยะมันลดลงเนี่ยให้อัพอันข้างๆนะฮะแล้วก็ให้ขายทิ้งก็อัพอันข้างๆแล้วก็กด skill ไปนะฮะแล้วก็มาวางอีกรอบหนึ่งนะมันอาจจะ lag ๆหน่อยนะก็ถ้าเกิดเงินไม่พอก็ให้ขาย Hitman ทิ้งนะฮะแล้วจากนั้นก็เขาเรียกว่ามาทำ beacon นะฮะซึ่งมันก็จะจะชุลมุนหน่อยก็หลังจากรอเอา beacon กับระยะลดลงฮะเนี่ยพอระยะลดลงก็มาอัพอันใหม่นะฮะแล้วกด skill ไปนะฮะเป็นประมาณนี้นะก็กดสลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆจนกว่าตังค์เราจะหมดแล้วก็จนกว่าบอสจะตายนะฮะโอเคแล้วก็ก็เป็นประมาณนี้ก็บอสก็ไม่รอดนะฮะตายเรียบร้อยนะฮะเลือดเหลือสามแสน สองแสนฮะเขาเรียกว่าปล่อยตัวมานะแต่ว่าก็ตายหมดนะฮะแล้วก็เรียบร้อยสำหรับบอส Hybrid Void Lord นะฮะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการผ่าน Grandmaster ในด่าน Alpha Road ของเรานะฮะโอเคแล้วก็ซึ่งก็เป็นวิธีที่เหมือนจะง่ายนะแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันค่อนข้างจะ lag เลยนะก็ beacon นะก็จะกดแถวแถวขอบขอบ map ก็ได้นะเกิดคุณเออไม่อยากไม่อยากให้มัน lag นะโอเคนะก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะกลับไปสู่หน้าล็อบบี้กันเลยนะฮะก็ได้ อี พี มาเกือบ ห้าพัน แล้วก็เหรียญทอง สามพัน แล้วก็ Seed Curse นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย นะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปสู่หน้าล็อบบี้กันนะฮะแล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับเขาเรียกว่าคลิปสอนผ่าน Grandmaster ในด่าน Alpha Road นะฮะก็โดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าผมผ่านทีเดียวเลยนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะดวงด้วยนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับวิธีนะก็อาจจะงงหน่อยนะผมก็ค่อนข้างด้นสดนิดหน่อยนะในคลิปนั้นนะเพราะว่าเออผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะแล้วก็สูตรนี้เป็นผมคิดเองนะก็เรียกว่าเป็นเอาตัวลอล่ามานะเพราะว่าตัวลอล่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนะแล้วผมคิดว่ามันเดินผ่าน Grandmaster ได้อยู่แล้วแหละสำหรับลอล่านะก็เลยเอามาด้วยก็เลยเอามาด้วยนะมันก็ทำให้เกมง่ายขึ้นเยอะนะก็แล้วก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับเซตในวันนี้นะก็สาสามารถไปทำตามมาได้นะไปแบบว่าเอาไปซ้อมลง Grandmaster หรือในด่านอื่น หรือว่าจะเอาไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี เก็บพวก Seed Curse อะไรก็ได้นะแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปของเราในวันนี้นะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์ subscribe และคอมเมนต์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ